องค์กรชุมชนบ้านสเนพ่องได้เป็นชุมชนในระดับท้องถิ่นที่ได้รับอนุมัติจากกระทรวงศึกษาธิการให้จัดการศึกษาให้กับบุตรหลานในชุมชนได้ตามเงื่อนไขของกระทรวงศึกษาธิการนะคะและได้เป็นชุมชนแรกที่ได้เรียนรู้วิถีชีวิตดั้งเดิมของกะเหรี่ยงควบคู่กันไปกับการจัดการศึกษาค่ะติดตามนักข่าวพลเมืองกับคุณวิรดาแซ่ลิมค่ะ
ที่ตำบลไล่โว่อำเภอสังขละบุรีจังหวัดกาญจนบุรีในชุมชนที่นั่นนะคะมีโรงเรียนเปิดสอนระดับประถมศึกษาอยู่แล้วค่ะแต่ถ้าเกิดว่าเด็กๆอยากจะเรียนต่อในระดับมัธยมพวกเขาจะต้องเดินเท้าไปโรงเรียนที่อยู่ไกลออกไปแล้วก็การเดินทางไม่สะดวกนักคนในชุมชนร่วมกับหน่วยงานท้องถิ่นค่ะจึงสร้างศูนย์การเรียนชุมชนตั้งชื่อว่าศูนย์การเรียนชุมชนศรีสุวรรณเสน่ห์พ่องวิถีกะเหรี่ยงทุ่งใหญ่นเรศวรเพื่อที่จะเปิดสอนระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจนทุกวันนี้นะคะผ่านมากว่า 10 ปีแล้วค่ะเราจะไปติดตามเรื่องราวของศูนย์การเรียนชุมชนที่นั่นกับนักสื่อสารมูลนิธิส่งเสริมพัฒนาเด็กและเยาวชนค่ะ
หลายหมู่บ้านตั้งถิ่นฐานอยู่บนภูสูง อยู่ในป่าใหญ่ ห่างไกล อยู่ชายขอบของประเทศ ที่นั่นไม่มีไฟฟ้า เส้นทางเข้าถึงหมู่บ้านยากลำบาก และที่นั่นไม่มีโรงเรียน
ก็ไม่เหนื่อยนะคะเพราะว่าเราอยู่มาตั้งแต่เล็กจนโตค่ะเราอยู่กับธรรมชาติเราโตมากับธรรมชาติเราก็ดีใจ ก็ชินแล้วค่ะคือทางอย่างนี้ก็ดีค่ะ ลำบากแต่ก็ต้องทนค่ะเพื่อการศึกษา กลับบ้านก็วันศุกร์ เวลากลับมาก็วันอาทิตย์ เดินเดินกลับก็ใช้เวลาประมาณชั่วโมง2 ชั่วโมงถ้าเดินอยู่ ฝนตกก็ลำบากหน่อยทางแฉะอย่างที่เห็นเนี่ยแหละ
การออกไปเรียนหนังสือนอกหมู่บ้านทำให้ลูกหลานถูกตัดขาดจากราก ซึ่งรากก็หมายถึงชุมชนและครอบครัว
ถ้าโรงเรียนชุมชนมีนะไม่ต้องไปเรียนต่อที่อื่น นะ บางคนน่ะอยู่ที่นี้ คนยากจนทั้งนั้นเลยนะ แต่โรงเรียนชุมชน มีอย่างไงก็หลวงพ่อ เห็นว่าดี
คือณปัจจุบันนี้นะเด็กรุ่นใหม่เขาก็จะ ถ้าไปเรียนข้างนอกแล้วเขาก็จะรับวัฒนธรรมข้างนอก สักวันหนึ่งเขาก็ต้องลืมวัฒนธรรมของตัวเองนะคะ คือโรงเรียนชุมชนที่มีขึ้นในตำบลไร่โว่นะคะก็เป็น สิ่งที่ดีแล้วนะคะเพื่อที่จะนำหลักสูตรของชุมชนเข้ามาเกี่ยวข้องคือปลูกฝังให้เด็กเขา ไม่ให้ลืมวัฒนธรรมของตัวเอง
การมีโรงเรียนในหมู่บ้านจึงเป็นความปรารถนาสูงสุด เพื่อนำลูกหลานกลับคืนสู่ชุมชน กลับคืนสู่อ้อมกอดของครอบครัว ชาวบ้านทั้งหมู่บ้านรวมพลัง ไม่ว่าเด็กน้อย วัยรุ่น ผู้ใหญ่ชายหญิง ผู้เฒ่าผู้แก่ ร่วมทำงานลงแรงสร้างโรงเรียนของชุมชนขึ้น เพื่อเติมเต็มโอกาสทางการศึกษาให้กับเด็กๆในชนบทห่างไกล ได้เรียนรู้อย่างมีความสุขในหมู่บ้านของพวกเขาเอง
ความรู้สึกที่หนูได้เรียนในโรงเรียนชุมชนสีสวยบ้านเสน่ห์พ่อง หนูรู้สึกดีใจมากค่ะ เพราะว่าทำให้เด็กเด็กในหมู่บ้านได้เรียนในหมู่บ้านนะคะ แล้วไม่ลำบากกับการออกไปเรียนข้างนอก และไม่ลำบากกับการเดินทาง
กว่า 13 ปีของการทำงาน เราไม่ได้สร้างวัตถุ ไม่ได้สร้างโรงเรียน หรือบริจาคสิ่งของ แต่เรากำลังปลูกต้นไม้เล็กๆด้วยการศึกษา เราทำหน้าที่หนุนเสริมและสนับสนุนให้ชุมชนมีความพร้อม สามารถดำเนินการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานได้โดยชุมชนเอง ร่วมพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้เกิดขึ้นในโรงเรียนที่สร้างด้วยสองมือของพวกเขาเอง ด้วยเพราะเรา และคนในชุมชนมีความเชื่อว่า อีก10 ปีข้างหน้าเมื่อลูกหลานเหล่านั้นเติบโตเป็นผู้ใหญ่ พวกเขา จะเป็นผู้กำหนดอนาคตของชุมชน
นอกจากความรู้วิชาการตามหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐานแล้วนะคะ อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญสำหรับคนในชุมชน คือการได้เห็นลูกหลานของพวกเขาเข้าใจชุมชนของตัวเอง แล้วก็สามารถใช้ชีวิตตามวิถีดั้งเดิมของกะเหรี่ยงในผืนป่ามรดกแห่งนี้ได้ต่อไปค่ะ คุณผู้ชมสามารถสื่อสารเรื่องราวรอบตัวกับนักข่าวพลเมืองมาที่ facebook.com/citizenthaipbs หรือตามช่องทางการสื่อสารที่ปรากฏอยู่นี้ เพราะพลังการสื่อสารอยู่ในมือคุณค่ะ